สำหรับการคูณแล้วก็หารจำนวนเต็มอันนี้ไม่ยากนะหลักการมันเหมือนกันนะครับ คือถ้าเครื่องหมายเหมือนกันคำตอบเป็นบวก เครื่องหมายต่างกันคำตอบเป็นลบ นะครับอ่ะยกตัวอย่างง่ายๆนะครับอย่างเราเคยเจอมาแล้วสองคูณห้าก็ได้สิบถูกไหมก็มาคูณกันคำตอบก็เป็นบวกเห็นไหม สองก็เป็นบวกห้าก็คือตัวเลขบวกคูณกันคำตอบก็เป็นบวกแต่ถ้าเป็นลบสองคูณลบห้า อันนี้ก็เครื่องหมายเหมือนกันเห็นไหมลบสองก็เป็น ลบ ลบห้าก็คือลบคูณกันก็เลขมาคูณกันคำตอบเป็นบวกถูกไหมครับเพราะว่าเครื่องหมายเหมือนกันคำตอบเป็นบวกแต่ถ้าเครื่องหมายต่างกันลบสองคูณห้าก็สองคูณห้าได้สิบคำตอบติดลบเห็นไหมตัวหนึ่งเป็นลบตัวหนึ่งเป็นบวกคูณกันคำตอบจะติดลบนะครับหรือบอกว่าสองคูณลบห้าอันนี้ก็ได้เป็นลบ